สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างโด่ง นี่นะครับหน้างานช่างโด่งนะครับวันนี้ทำอะไรช่างโด่ง
ทำกรงใส่กระต่ายกับหมูครับ
กรงใส่กระต่ายนะกระต่ายก็โน่นนอนรออยู่โน่นพี่นุ้ย
ใช่ครับ
นะพาไปดูกระต่ายให้หน่อยเอ้ยตัวน่ารักเหลือเกินนะครับ ก็ จะใส่กระต่ายแล้วก็นี่นะครับผมอันนี้เป็นเหล็กเส้นขนาดเท่าไหร่พี่โดง
3 หุ่นครับ
เหล็กเส้น3หุ่นนะครับผมก็เอามายึดติดกันนะครับแบบนี้นะครับบางคนนะครับไม่รู้ว่า ต้องใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่เหล็กกล่องเหล็กอะไรเงี้ยนะครับ แค่แงะนะครับใช้เหล็ก3หุ่นนะครับก็เป็นโครงเลยทำเป็นโครงนะครับเป็นโครงคานนั่นแหละนะครับนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับว่า เหล็กเส้นก็สามารถทำกรงกระต่ายได้หรือว่ามันว่าแข็งแรงประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ยกขึ้นมาเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับพี่นุ้ยแข็งแรงไหม
แข็งแรง
แข็งแรงนะนี่นะครับอันนี้คือโครงนะครับแคะแซะแงะบอกเลยว่านะครับ วิธีการแบ่งช่องนะครับก็ แล้วแต่เราแล้วแต่คนที่อยากได้อยากเอามาใช้ก็แล้วกันนะครับเทคนิคคือตรงนี้พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆให้หน่อยนะครับบานพับนะครับนี่แบบนี้อันนี้คือฝาเปิด นะอันนี้คือบานพับ บานพับเหล็กอะไรพี่ดง
เหล็กกล่อง3 หุ่นครับ
หกหุ่นหกหุ่นหรือสามหุ่น
3 หุ่นครับ
สามหุ่น
เล็กสุดครับ
เหล็กกล่องสามหุ่นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถทำเป็น บานพับได้นะครับเปิดเข้าเปิดออกอย่างนี้นะครับก็จะเป็นช่องช่องช่องนะครับแล้วก็ทำการเอากระต่ายไว้นะ
ใช่ครับ
กระต่ายเวลาเราเปิดนะครับให้อาหารจากข้างบนนะครับไม่ได้ให้ข้างๆเพราะกระต่ายไม่ดื้อนะครับไม่โดดนะครับไม่เหมือนหมูนะพี่น้อยนี่ ดูนอนเป็นหมูเลย อิ่มนะครับถ้าไม่อิ่มจะเป็นไงพี่นุ้ย
ร้อง
ร้องลั่นบ้านนะครับก็อันนี้หมูกับกระต่ายนี่นะครับก็แคะแซะแงะก็พี่นุ้ยแหละนะครับจะเอามาทำเป็นฟาร์มนะครับฟาร์มกระต่ายฟาร์มหมูนะ ที่ในช่องพี่นุ้ยแล้วกันนะครับใครอยากดูก็ พี่นุ้ยจะถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะครับในช่องอะไรนะ
NNK Channel
NNK Channel นะครับผมอ่ะอันนี้มาดูกรงก่อนนะครับโครงสร้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับช่างดง
ครับผม
ความกว้างเท่าไหร่
ความกว้าง 45 ครับยาว 3 เมตร
อันนี้เราเอายาว3 เมตรเลยเพื่อที่จะทำเป็นล็อกล็อกล็อกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้45นี่เอามาจากไหนทำไมถึงขนาดมันถึงได้45
เราไปซื้อตะแกรงเหล็กมาเพราะมันยาว 90
เดี๋ยวไม่เห็นตะแกรงเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กตะแกรงเหล็ก45คืออะไร ความกว้างนะ
ครับ
พี่นุ้ยมาดูใกล้ นะครับ
ความกว้างมัน 90ครับ
แต่ 90นะครับความกว้างเลย90เราแบ่งครึ่ง เหลือเท่าไหร่
ใช่ครับเหลือ45ครับ
เหลือ45นะครับเราจะพับลงล่างครึ่งหนึ่งแล้วก็มาข้างนี้ครึ่งหนึ่งได้แถบหนึ่งแล้วนะได้2แถบแล้วนะแล้วพับข้างนี้ขึ้นมาที่ฝาได้เป็น2แถบนะ
ใช่ครับ
แค่นั้นเองนะครับส่วน ระยะล็อกนะครับเราตัดตะแกรงนะครับเอามาพับใส่ได้นะครับ
ได้ครับ
ก็ถ้าใครอยากดูนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาว่าอยากดู ตอนเราใส่ตะข่ายเข้าไปนะครับก็อันนี้นะครับแค่แงะเอาโครงสร้างมาให้ดูนะครับให้ FC หรือคนที่อยากทำกรงกระต่ายนั่นแหละให้เอามาทำให้ดูนะครับก็ยังไงก็ฝากไปกดติดตามช่อง
ช่างโด่ง DIY ครับ
ช่างโด่ง DIY นะครับผมก็ยังทำคลิปอยู่นะ
ทำอยู่ครับ
ยังไงก็ฝากไปกดติดตามแคะแซะแงะด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามผมก็แล้วกันนะครับคลิปดีๆเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ